ครับเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองนะครับไฟแดงดอกไม้ไฟบอลลุ่งโลดวสันติอุบลนะครับไฟน้ำเงินสิงห์สุราษฎร์อ.อู๊ดอุดรนะครับคู่นี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับดูครับมาแตะแตะมาขวาแตะซ้ายตามเลยครับโอ้โหดูยิงหมัดหนึ่งสองมาในในนี่ครับสิงห์สุราษฎร์ มาในอดีตนี่ก็ถือว่ามาในในเหนียวหนึบอือหือ อ่ะไม่สนครับดอกไม้ไฟมาเดินเดินเข้าไปเดินเข้าไปครับ
ต้องทะเลาะแบบนี้นะครับมียาฉีดมา สองหมื่น บาทด้วยนะครับดอกไม้ไฟ พยายามจะเบียดเข้าหาลูกเตะเจาะยางต่อยทองเบียดเข้าไปแล้วก็สายตรงๆเอาเลยครับโดนเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันเลยครับสิงห์สุราชนิ่งไม่ได้นะครับนิ่งไม่ได้นะครับโอ้สายลำตัว
โอ้ย
นี่นะครับนี่นะครับงอเลยนะครับโอ้โหไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับชุดนี้
โอ้โห
หล่นจนได้ครับ
โอ้โหเหมือนเดิมเลยครับโดนนับครับโดนนับครับกรรมการนับไปถึงแปดครับอ่ะดูว่าไหวครับโอ้แต่ว่าท้องครับว่ายุ้งข้าวตอนนี้ยุ้งข้าวถล่มยุ้งข้าวอย่างเดียวแล้วครับ
ตอนนี้มาประคองตัวให้รอดก่อนประคองตัวให้รอดก่อนครับสิงห์สุราษฎร์มาอย่าพึ่งลำตัวอย่าพึ่งมาอีกสิบวิอีกสิบวิแข็งใจหน่อยโอ้โห มาดูครับโอ้โห มาวันนี้เจอช่องลำตัวครับโอ้โหดู มา
ยกที่สามนี่โดนกรรมการนับแห่จุกเอาเอายกเสียไปบิดมาแทงเข่าเอาละครับเริ่มจะจ่ายคืนได้เหมือนกันมาแต่ว่าหมัดของดอกไม้ไฟนี่ยังไว้อยู่นี่ครับศอกใกล้ๆครับมาแต่ว่าทนได้อ่ะนายเลื้อยไปครับตีได้ไหมใกล้เชือกครับกรรมการแยก
มาต้นยกมาทำได้ดีเลยครับฝ่ายน้ำเงินมาต้องดีให้ต่อเนื่องที่สำคัญอย่าไปพลาดโดนอีกครับอย่าไปพลาดโดนอีก ดูมาตอนนี้ ดอกไม้ไฟก็เลื้อยลัดเลาะเผาเวลาไปเรื่อยเลยครับมาแต่ว่าสิงห์สุราษฎร์ตอนนี้ไม่สนแล้วครับเดินเร็วเดินเร็วมาอาวุธลับอาวุธลับศอกมาศอกมาต้นเกมโชว์สวยๆตอนนี้มีไหมศอก
พยายามจะฮึดนะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับ ดูว่าไม่ปะทะด้วยอาศัยจังหวะเอาละครับเริ่มจะแทงได้พอแทงได้นี่เสียงเชียร์มาเลยนะครับออกได้หนักออกได้แรงด้วยเอาละครับจะยุบจะย่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับดอกไม้ไฟอย่ามั่นอกมั่นใจนะครับเวลายังเหลือแล้วครับและสิงห์สุราษฎร์ก็ออกหนักๆด้วย
สิงห์สุราษฎร์ถ้าตีเข่าแล้วแหมดูว่าลำบากเลยครับ ต้องหมัดกระสอบครับ ตัวเองโดนนับแปดยกสามไปครับ แล้วโอ้โหดูดอกไม้ไฟพอได้นับแล้วเอาเหมือนจะมีแผลแตกครับ เก๋าเกมอะครับชกมาเยอะ อ่ะกำปั้นกระศอกมาไหมโดนไหมอ่าแต่พอไล่แล้วอ่ามันก็เหนื่อยอะครับ ดอกไม้ไฟก็ตบออกข้างออกนิดเดียวครับ ตัวนิดเดียวเองนะครับดอกไม้ไฟ โอ้แต่ว่าเปรียวเหลือเกินครับวันนี้ อ่ะดูว่าช้าลงไปเยอะครับ เหมือนจะสารภาพแล้วครับทำแล้วมัน คู่ต่อสู้ไม่มีอาการนะครับ
แล้วก็มาทางด้านมุมแดงครับดอกไม้ไฟบอลลุ่งโลดนะครับย้ำแค้นเอาชนะคะแนนสิงห์สุราษฎร์ออูดอุดรแบบสนุกเลยแล้วครับในโอ้โหแต่ว่าสังเวยเลือดพอสมควรเลยครับ มาชนะแต่ว่ามีแผลแตกครับโอ้โหดูเลือดค่อนข้างเยอะเลยครับผู้ชนะของเรา